ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับผมอีกนะครับ อีกคลิปหนึ่งครับ กับวิชัยช่องเกษตรนะครับ คนรักเกษตรครับ วันนี้ก็จะมาดูแปลงมันครับ แปลงนี้ใส่พันธุ์แขกดำนะครับ เราลองมาดูกันนะครับ มันห้าเดือนครับ มันห้าเดือนนะครับ จะเข้าหกเดือนครับ เดี๋ยวเราลองมาดูหัวนะครับ นี่นะครับ เป็นแปลงมันนะครับ ดูนะครับ รอบๆครับ
ไม่มีวันใดที่ดวงอาทิตย์จะส่องแสงใน็ยามค่ำคืนหลับลงที่ไรก็ต้องตื่น
เราลองมาดูหัวมันนะครับ ผมก ยังไม่ทันได้ดูนะครับ เราลองมาดูกันนะครับ
มาเป็นธรรมดาของชีวิต
หัวมันจะเป็นยังไงครับ นี่นะครับ
ถูกลิขิตไว
หัวมันจะเปิดออกแล้วครับ
้
มันห้าเดือนครับจะเข้าหกเดือนครับ
ร้อนไม่นานก็ฝนลำบากลำบนอดทนอีกสักนิดแล้วค่อยคิดจะก้าวต่อไปหนทางยาวไกล
นี่นะครับ
ต้องมีจุดหมาย
ปุ๋ย
ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนเขาจะมองหรือโดนเหยียดย้ำก็ตามแต่ใจเขา
ที่ผมใช้ก็จะเป็น สูตรสิบห้าสิบห้า นะครับ ตานกปากห่าง
ร้องไห้ไม่นานก็ลุกขึ้น็มาได้เหมือนเก่าทำอย่างเดิมตัวเรามันมีเท่านี
แล้วก ผมก็จะผสม ปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า ไว้
้ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
นี่นะครับ ลองเปิดดูเลยนะครับ ต้นแรกครับ เห็นต้นไหนก็ขุดต้นนั้นเลยนะครับ
หากินบนความอดทนไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ
ลองดูครับ
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดิน
มันห้าเดือนนะครับ ถือว่าหัวดกดีนะครับ นี่เปิดหน้าดิน
เส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีว
เฉพาะ ด้านข้างด้านหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ครับ
ิต กูไม่คิดที่จะกลัว
เป็นแขกดำครับ แปลงนี้ก็
ไม่เคยน้อยเนื้อตามใจชีวิตที่ต้องใช้แค่เพียงเรี่ยวแรงค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวมันก็แพงแต่แม่งค่าแรงมันแสนจะถูก
หกไร่นะครับแปลงนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดู อีก พันหนึ่งนะครับ เป็นแปดเก้าครับ
มันไม่พอใช
นี่ครับ เราลองดูนะครับ
้
ถือว่า
ยิ้มในความอ่อนแอและไม่ยอมแพ้ไอ้คำว่าขัดสนสู้ดิ้นรนจนแทบขาดใจ
ใช้ได้ครับมันห้าเดือนครับ มาเดี๋ยวเราลองขุด หลุมต่อไปครับไปดูว่าจะเป็นยังไง
ก็เพื่อวันใหม่
นี่นะครับ
ที่ดีกว่านี้ ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนจะมองหรือโดนเหยียดย้ำก็ตามแต่ใจเขา
เพิ่งเอาหญ้าเสร็จไปนะครับแปลงนี้ครับเพิ่งเอาหญ้าเสร็จไปนะครับ
ร้องไห้ไม่นานก็ลุกขึ้นมาได้เหมือนเก่า
เราลองมาดูกันอีก
ทำอย่างเดิมตัวเรามันมีแค่นี้
ต้นหนึ่งนะครับ
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
ถือว่าใช้ได้ครับ หัวใหญ่ดีครับ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดิน
สมกับ การที่เรา ฉีดเขานะครับเราปลูกเข้ามาเราก็ต้องให้ปุ๋ยเขา
เส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีว
ผมก็ มาฉีดให้อาหารทางดินเขา
ิตแต่กูไม่คิดที่จะกลัว
สองครั้งนะครับ ให้อาหารทางดินให้เขา แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้าอีกทีนึง แต่ที่ผมฉีดลงพื้นนั้นผมก็ ใช้สูตรสิบห้า สิบห้าผสมไว้นะครับ สูตรสิบห้า สิบห้า ละลายน้ำทิ้งไว้แล้วเราก็เอา
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
น้ำของเขามาฉีดลงพื้นดินนะครับ
หากินบนความอดทนไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ
นี่ครับ ถือว่า รอบต้นเลยครับ
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
ครับ นี่ครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับหัวใหญ่ครับ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีว
นี่ครับ ดินตรงนี้จะเป็นดิน ดินดำนะครับ ดินดำ ก็จะแตกต่างกับดิน
ิต
ดินทรายนะครับ
แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
ดินทรายนี่เขาก็ไม่ค่อยอัพดินเท่าไหร่ หัวมันเขาก็จะไป เร่งไปได้อะไรไปได้ครับถ้าว่าเป็น
กูไม่คิดที่จะกลัว
ดินทรายครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ
โอ้
แปลง
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต
แปดเก้าครับอันนี้เป็นแขกดำครับ นี่เป็นแขกดำเดี๋ยวเราจะไปดูแปดเก้ากัน ว่าจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ
แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
เดี๋ยวผมขอ ถมดินนิดนึง แฟนบอกว่ายังค้างคาใจอยู่ครับ ปีนี้ครับ ขอดูอีกสักต้นหนึ่งครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ ถือว่าดีกว่าทุกต้นนะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ หัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่เลยครับ มันห้าเดือนนะครับ มันห้าเดือน
อื้อหือ
นี่ครับ
ว่าเอ๊ะ หากินอย่าง หัวมันโอ้โห โอ้โห
ถือว่าประสบผลสำเร็จครับปีนี้ครับ ออกงานมาแล้วก็ลองมาทดสอบดูนะครับ
ไม่มีวันใดที่ดวงอาทิตย์จะส่องแสงในยามค่ำคืนหลับลงที่ไรก็ต้องตื่นมาเป็นธรรมดาของชีวิต
ระหว่าง การที่เราผสม ปุ๋ย สูตร สิบห้าสิบห้าแล้วเรา
อืมบ่ไปนี่อายเนาะ
ถูกลิขิตไว้
เอามาฉีดลงพื้นครับ ถือว่า ประสบ ผล
ร้อนไม่นานก็ฝนลำบากลำบนอดทนอีกสักนิดแล้วค่อยคิดจะก้าวต่อไปหนทางยาวไกล
สำเร็จได้เลยนะครับตรงจุดนี้ครับถือว่าโอเคเลยครับ แตกงาแตก กลางเลยครับ พืช ผม
ต้องมีจุดหมา
คิดว่า
หายใจ
ถ้าเราให้อาหาร
ย
หายใจ
เขาทางดินด้วยให้อาหารเขาทางใบด้วย
ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนเขาจะมองหรือโดนเหยียดหยามก็ตามแต่ใจเขา
ผมคิดว่า เป็นดีครับ ลองทดสอบดูแล้วครับ
ร้องไห้ไม่นานก็ลุกขึ้นมาได้เหมือนเก่าทำอย่างเดิมตัวเรามันมีเท่านี
ฉีดลงพื้นเขาก็จะช่วย เร่งรากฝอยของเขา
อาจจะ
นี่ครับ
้
สั่นเด้อ
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
เทิบ ข้างล่างด้วยนะครับนี่ครับ หัวโตหัวนั่นเลยครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ เปิดหน้าดิน
หากินบนความอดทน
ทางแถวนะครับ ถือว่าโอเคครับ
เดี๋ยวลองไปเปิดฟังนั่นว่าจะมีหัว
ไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเราลองไปดูอีก
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
ฝั่งหนึ่งนะครับ ว่าฝั่งนั้นมันจะมี หัวเพิ่มหรือเปล่านะครับ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดิน
นี่ครับ ถือว่าอ้อมโคนต้นมันเลยครับ
เส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญ
โคนต้นมันเลยครับ
หืม
มีเถิบด้านล่างด้วยนะครับ
ทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีว
ข้างล่างด้วยครับ
เดี๋ยว
ิต
ใหญ่ด้วยเสียงแรงด้วยหัวใหญ่ด้วย
กูไม่คิดที่จะกลัว
นี่
ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับสูตรนี้ใช้ได้ครับ
ไม่เคยน้อยเนื้อตามใจชีวิตที่ต้องใช้แค่เพียงเรี่ยวแรงค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวมันก็แพงแต่แม่งค่าแรงมันแสนจะถูก
ผสมสูตรสิบห้าสิบห้าฉีดลงพื้น ให้เขา ผมฉีดสองครั้งครับ ผมให้อาหารทางดินเขาสองครั้ง
อือหือ
มันไม่พอใช
นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ
้
ยังมีอีก
ยิ้มในความอ่อนแอและไม่ยอมแพ้ไอ้คำว่าขัดสนสู้ดิ้นรนจนแทบขาดใจก็เพื่อวันใหม่
ถือว่าใช้ได้เลยอ้อมต้นเลยครับเนี่ยครับ นี่ครับ
ที่ดีกว่านี้ ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนจะมองหรือโดนเหยียดหยามก็ตามแต่ใจเขา
สำหรับคนที่สนใจนะครับ ในการทำเกษตรมันอาจจะดู คิดว่าเหนื่อย
ร้องไห้ไม่นานก็ลุก
แต่ ผมก็คิดว่ามัน
ขึ้นมาได้เหมือนเก่า
คุ้มค่ากับการที่เราได้ทำลงไปนะครับ
ทำอย่างเดิมตัวเรามันมีแค่นี
มาเบิ่งมา
นี่ครับ
้
อ้อมเลยมีคือเก่า
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
อ้อมเลยครับนี่ครับ ถือว่า ประมาณห้าเดือนนะครับห้าเดือนหน่อยๆนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ
หากินบนความอดทนไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ
ถือว่าประสบผล สำเร็จในการที่
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
เรา ลองทำดูครับ นี่ครับ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดิน
ลองดูนะครับลองดูครับใครที่ทำมันครับลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับ
เส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญ ทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีว
เอาสูตร สิบห้า สิบห้า ผสม
ิต แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
ละลายน้ำไว้ให้เข้มๆนะครับ ผมหมักทิ้งไว้ สาม สามถ้วยนะครับ สามชามของผมนะครับ ผมหมักทิ้งไว้ ให้เข้มๆนะครับ ให้สูตรเขาเข้มๆเลยครับ แล้วเราก็มา
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
ละลายน้ำแล้วเราลองมา ฉีด ใส่ลงพื้นครับ ช่วงที่ฝนตกมาที่ว่าพื้นดินความมีความชุ่มชื้นนะครับ
หากินบนความอดทนไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ
ครับวันนี้ก็
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
ลองขุดดูสามต้นนะครับถือว่าโอเคเลยครับนี่ครับ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชันแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีว
ถือว่าโอเคถือว่าใช้ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะไปดูแปลง แปดเก้ากันนะครับระหว่างแปลงแปดเก้าคอยดูว่า หัวเขาจะเป็นยังไงนะครับ ครับ โอเคครับ ครับ
ิตแต่กูไม่คิดที่จะกลัว
สวัสดีครับนี่ก็เป็นแปลง อีกแปลงหนึ่งนะครับนี่ครับ เป็น แปดเก้าครับ แปลงนี้ครับ
กูไม่คิดที่จะกลัว
แปดเก้าอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ดูแล้วก็จะสมบูรณ์ดีครับ แปลงนี้ครับ
โอ้
ถือว่าสมบูรณ์ครับ เห็นมันปีนี้นะครับฝนฟ้าดี
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีว
ถือว่าใช้ได้ครับ แปลงนี้จะเป็นแปดเก้าครับ ผมก็ จะระเบิดดิน ให้เขาด้วยการฉีด
ิต แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
ลงพื้นนี่แหละครับ ผสมสูตร สิบห้า สิบห้า ครับ เดี๋ยวเราลองมาดู หัวมันนะครับ ของแปดเก้าจะเป็นยังไงครับ ส่วนตัวระหว่างแปดเก้ากับแขกดำครับ ก็ความต้องการของคนก็จะ ชอบแตกต่างกันไป แต่แปดเก้านี้ ผมชอบตรงที่ว่า หัวเขาจะเป็นหัวยาวครับ หัวยาวแล้วก็ ถือว่า ลูกดกเหมือนกันครับ มาเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ เอาเลยนะครับ นี่ครับ เข้ามาก็เปิดดูเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ระหว่างมัน ห้าเดือน
แต่คนละสายพันธุ์
แต่คนละสายพันธุ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแปดเก้าครับ
ไม่มีวันใดที่ดวงอาทิตย์จะส่องแสงในยามค่ำคืนหลับลงที่ไรก็ต้องตื่น
ผมอนุรักษ์ไว้ครับสายพันธุ์นี้ครับ เป็น ต้นเล็กๆต้นเตี้ยครับ
มาเป็นธรรมดาของชีวิต
แต่สรรพคุณของหัวเขาถือว่า ใช้ได้ครับ
ถูกลิขิตไว
เปอร์เซ็นต์แป้งก็น่าจะอยู่ประมาณ
้ ร้อนไม่นานก็ฝนลำบากลำบนอดทนอีกสักนิดแล้วค่อยคิดจะก้าวต่อไป
เท่าไหร่นะ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดได้ครับ เปอร์เซ็นต์แป้งครับ
หนทางยาวไกล
นี่ครับ
ต้องมีจุดหมา
เริ่มจะเห็นหัวเขาแล้วครับ
ย
เดี๋ยวให้
ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนเขาจะมองหรือโดนเหยียดหยามก็ตามแต่ใจเขา
ทางแฟนผมเปิดดูอีกทีนึงครับ ดินตรงจุดนี้ถึงจะแข็งนิดนึงครับแปลงนั้นจะถึงจะชุ่มฉ่ำนิดนึง
ร้องไห้ไม่นานก็ลุกขึ้นมาได้เหมือนเก่าทำอย่างเดิมตัวเรามันมีเท่านี
รากหากินเขายังมีนะครั้บ รากหากินเขา
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
อันนี้ต้นประมาณเมตรหน่อยๆครับนี่ครับ ต้นไม่สูงครับต้นเตี้ยๆครับ
หากินบนความอดทนไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ
แปดเก้าครับทำไมผมถึงชอบเขา
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
ผมอนุรักษ์ไว้ครับ สายพันธุ์นี้ครับ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดิน
เพราะว่าเวลาเราเก็บเกี่ยวขึ้นมาแล้ว ผลผลิตของเขาผมว่า ผมยังชอบเขาอยู่นะครับนี่ครับ
เส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีว
เปิดนิดเดียวครับ มันห้าเดือน กว่าๆนะครับ ประมาณห้าเดือนิ
ต
ตีไปประมาณห้าเดือนครึ่งครับ
กูไม่คิดที่จะกลัว
นี่ครับ ชอบตรงที่ว่าหัวเขายาวครับ
ไม่เคยน้อยเนื้อตำใจชีวิตที่ต้องใช้แค่เพียงเรี่ยวแรงค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวมันก็แพงแต่แม่งค่าแรงมันแสนจะถูก
ไม่มีการ อัพโหลด ไม่มีการ พลิกผิวอะไรครับ ถือว่า ให้กันดูแบบเห็นๆเลยครับ
มันไม่พอใช
นี่ครับ ประมาณห้าเดือนครับ
้ ยิ้มในความอ่อนแอและไม่ยอมแพ้ไอ้คำว่าขัดสนสู้ดิ้นรนจนแทบขาดใจก็เพื่อวันใหม่
เดี๋ยวเราลองดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ครับกันไปเลยครับ แปลงนี้ก็ สรุปง่ายๆก็คือ
ที่ดีกว่านี
ชอบเหมือนกันครับ ตรงนี้ครับ แปลงนี้ครับ
้ ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนจะมองหรือโดนเหยียดย้ำก็ตามแต่ใจเขา
ก็เพิ่งเอาหญ้าเสร็จไปประมาณ ได้สองสามวัน ก็ไปกับ
ร้องไห้ไม่นานก่อนลุกขึ้นมาได้เหมือนเก่าทำอย่างเดิมตัวเรามันมีแค่นี
กลุ่มเพื่อนๆว่างจากงานก็จะไป หาหมายหมานยิงปลากันครับสำหรับกลุ่ม้เพื่อนๆครับ
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
นี่ครับ ดินยังแข็งนิดนึงครับ นะครับเห็นหัวแล้วครับ เปิดอีกได้ไหม
หากินบนความอดทนไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ
เปิดอีกได้ไหม
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
ไม่ได้เอาจอบมานะครับ วันนี้ครับ ไม่ได้เอาเสียมมา ดินแข็งนิดนึงครับ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิตแต่กูไม่คิดที่จะกลัว
ดินแข็ง เปิดมาตรงนี้
โอ้ เอาเบิ่งทางพี่ก็ได้มา
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
แปดเก้านี้ หัวดกนะครับแปดเก้าครับหัวดกหัวยาวด้วยครับแปดเก้าครับ
หากินบนความอดทนไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ
ครับคลิปนี้ก็ถือว่า
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
พามาดูแปลงมันนะครับ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีว
ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์ ให้กับช่องวิชัย รักเกษตรนะครับ ยังไงเดี๋ยวมีคลิปทิปต่อไปก็ จะ นำมา ให้เพื่อนๆและ นานาดูนะครับ
ิตแต่กูไม่คิดที่จะกล
วันนี้ก็จบทริปในัการ
ว
พามาดูแปลงข้าวโพดและแปลงมันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
กูไม่คิดที่จะ